วันนี้วันที่สามของการเดินทางแล้วนะครับ เราอยู่ที่เมืองยามากาตะครับ เช้านี้โปรแกรมเราจะขึ้นไปบนยอดเขาซาโอะวันนี้บรรยากาศดีมากเลย เห็นมุมโดรนข้างบนแล้วนะครับ สวยมากๆ แล้ววันนี้เราจะขึ้นไปบนยอดเขาซาโอะครับหิมะจะเยอะแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่เราขึ้นกระเช้าไปยอดซาโอะนะครับ จะมีการขึ้นสอง step ครับ step แรกเราอยู่แล้วก็คือ แปดร้อยแปดสิบห้า เมตร ตอนนี้ไป step สองครับ ไปที่ พันสามร้อย เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ไม่หนาวจริงเหรอ
ผมหมอโน้ตนะครับ ก็ในนามตัวแทนของ Okta Memorial นะครับ เราเดินทางมาวันหนึ่งแล้วนะครับเพิ่งเพิ่งมีโอกาสจับไมค์นะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดี ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เดินทางกับบริษัท Okta Memorial นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ ให้ความสนับสนุนของ Okta Memorial นะครับ ด้วยดีตลอดมานะครับ แล้วก็ขอให้ สนับสนุนเราต่อๆไปนะครับผม